ครับหน้างานครับผม ความสูงนะครับ ได้ไรแล้ว ได้ไรแล้ว 25บ่ค่อยมีว่าทางบน เพื่อนหวานเจี๊ยบครับผม ไปไงออกมาไป ไง กำลังออกมาบ่ เพิ่งเท อยู่ตรงไหน พันยาเส้นครับผม ไปให้ประมาณตอนนี้ หลังจากได้หยุด 4-5 วันนะครับผม หยุดรอบปาล์มนะครับ กลับมาโชว์อีกครั้งนะครับผมผู้ใด ประมาณไปให้ ได้ เอาพนโอ้ย มาแล้วครับมาแล้วผู้ใดเห็นปะ ไล่เบาครับผมไล่เบาเทอร์โบยำนะครับมาแล้วครับผม นี่คือทีเด็ดภูทรนะครับ ที่สุดแห่งที่สุดนะครับผม ได้ออกกล้องจากน้อยยังดี <laughs> เขาที่หู้ รถกาฬสินธุ์ เอ้ย โอ้แรกแล้ว เอ้ยเทิร์นน่ะเทิร์นน่ะ เทอร์โบยำครับเทอร์โบยำ แรง เทอร์โบยำครับผม <laughs> แรงแต่ไม่ใช่ เอ้ย ปุ๊บอ่ะ เออ เสียงเทอร์โบวงวงวงแล้ว โบหวานๆ ครับ <laughs> โบหวานๆ โบหวานๆ <laughs> โบหวานๆ โอ้ย เสียงโบใส่กิ๊กอะ <laughs> โบหวานๆ